สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำปูม้ากุ้งทูโทนที่รสชาติน้ำยำยั่วน้ำลายมาก มีครบรสทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม ลงตัวเลยทีเดียวเลยค่ะ เครื่องซีฟู้ดสดๆทำกินแล้วฟินมาก ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบตามเจ๊แล้วลงมือทำตามกันได้เลยนะ มาขั้นตอนแรกเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะนำพริกจินดาทั้งสีแดงและเขียวใส่ลงในโถปั่น ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยเกาที่แต่ละคนสะดวกกันเลยนะนำพริกไปปั่นให้แหลกพอประมาณ แล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำปูม้าที่ผ่านการล้างทำความสะอาดแล้ว มาตัดออกเป็นส่วนๆ แกะกระดองปูออก แล้วใช้กรรไกรตัดแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ เทโซดาลงไปแล้วล้างทำความสะอาดสักหน่อย การใช้โซดาล้างจะช่วยให้ปูไม่มีกลิ่นคาวและยังคงความสดของปูนั่นเองค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปนำกุ้งสดที่ผ่านการล้างและแกะเปลือกแล้ว ล้างด้วยโซดาอีกทีค่ะ การใช้โซดาล้างจะช่วยให้กุ้งไม่มีกลิ่นคาว และยังคงความสดของกุ้งเช่นเดียวกันกับปูค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป เปิดไฟกลาง แล้วนำกุ้งลงไปลวกค่ะ ลวกให้กุ้งสุกพอประมาณ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ มาขั้นตอนต่อไปเริ่มที่ทำน้ำยำค่ะ นำน้ำตาลปี๊บใส่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำปลา บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดสักหน่อย แต่ถ้าใครที่ชอบรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็เจแนะนำว่าบีบมะนาวเพิ่มได้อีกเลยนะ แล้วใส่พริกสดที่เราปั่นไว้ตามลงไปค่ะ ชอบความแซ่บมากน้อยขนาดไหนก็จัดกันเลยนะทุกคน จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เอาให้น้ำตาลปี๊บละลายตัวไม่จับกันเป็นก้อนนะ ใส่ปลาร้าลงไปเพิ่มความนัวค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน แค่กลิ่นน้ำยำก็ชวนหิวแล้วล่ะค่ะ ใส่ปูม้าที่เราได้แกะชิ้นส่วนแล้วลงไป ตามด้วยกุ้งสดและกุ้งสุกค่ะ ใส่ผักลงไปอย่างหอมแดง ผักชีฝรั่ง แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้น้ำยำเนี่ยโดนชิ้นส่วนของปูม้าและกุ้งทุกชิ้นเลยนะ เมื่อเสร็จแล้วก็เทลงใส่ภาชนะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ กับเมนูยำปูม้ากุ้งทูโทน ที่ทำทานกันได้ง่ายมาก และทานกันได้ทั้งบ้านเลย ส่วนเจเนี่ยขอตัวไปทานก่อนค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ